เนาะเอง
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง จัดการ บอสของมัน จาย่ายา อือ
เนี่ยเจอละ
ปิ้ว
การดูหนึ่งครั้งเอง การดูสิบแปดครั้งแล้วนี่
ไม่ใช่ไอ้
อยากเข้าไปช่องเองแต่มันเข้าไม่ได้
ที่มันมีเครื่องบินอ่ะ
อืมดูก่อน
ไอ้ฉากที่มันมีเครื่องบินอ่ะ นี่อันนี้อันนี้ เอิมอันนี้แหละ มันจะมีฉากหนึ่งอ่ะ อือหือ ฉันจะฆ่าแก โดนฆ่าไปซะ
การดูหนึ่งครั้งสิบแปดชั่วโมงที่แล้ว
เข้ามาเลย บิ๊กแค่นี้ก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี ปัน อือ เอ้ย เอ้ย ฉัน ต้องเป็นหุ่นยนต์ ไฟฟ้า เออ จะฆ่าแก ด้วย ส้ม อย่าตาฉันแล้ว อย่า โดน เต็มหน้ามหานครของฉันแน่ พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เรากินเด็กยามหวานเย็นหรอ ร่างนี้ฉันกันไฟไม่มีทางรอด ฮ่าฮ่า กลับเถอะ ฮ่าฮ่า เรารอดแล้ว ปิดร่างปะ ฮ่าฮ่า อย่า โอ้ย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 บังคับบังคับไม่ค่อยดี โอเคนี่กี้ก็ขอโทษด้วยนะนะ นี่กี้ก็ขอโทษด้วยนะโฆษณามา โอเค อย่า
เออ
อย่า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 
เองว่าเองพูดได้อ่อนโยน
เบาเสียงหน่อย อย่า
ดูตามันดิ
เปิดร่างอันดิเมต อะตอนไหน แกต้องตาย
เอาดิเอาดิ
อ้อ
ชิงชชิงช่องชิงชัง
โอ้โห
ไม่อินฟินิต
ยา
เราก่อนเน็ตได้ปะ
ยา
เอง
เอ้มีด้วยเฮ้ย
เหี้ย
เอง
มีละ
ไปไหนก็จะ
มาขอแป๊บนึงดูก่อนขอดูหน่อยมีเด็กยัง
อืมเป็นไง
เกมมานั่งด้วยกัน
กล้าดีนักใช่ไหม
ดูนะ
บังคับไม่ไม่
โอ้
ยิงยิง
เราชอบเล่นตัวอลินเพราะเราถนัดดี
เสร็จแล้วก็
เราก็เล่นอะไร มาดูกันใครได้ก่อนได้ก่อนนะ เฮ้ยจะรีบกดดิ อะไรเราความป่าอย่างเดียว
อ๋อ เจ็ด
ปกติเองเองเล่นตัวนั้นใช่
โอ้
ตัวอะไรนะ
สามสามสาม
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเราเข้าก่อนนะคุณ เองเข้าไปนิ่งๆเลย
ไม่ควรเคยเลย
เดี๋ยวเราทำให้
โอ้ย โอ้ย
วันนั้นมันคือแรงอะไรที่เราอยู่
แมลง
แรงอะไรที่เราอยู่
รับราง
เดี๋ยวบอกแล้ว เน็ตมันไม่ค่อยถึง เองเอาเหรียญซื้ออะไร
พวกเองอะสู้ฉันไม่ได้หรอก ใช่ใช่ ยา
ลองเน็ตกากเลย ถามเน็ตมันซื้ออะไรบ้าง
ตรง โอ้ย
ไม่ไม่ต้องไปอยู่ตรง
ไฟของฉัน กล้าดีใช่ไหม
เราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราเปิดเน็ตให้ก็ได้
ก็ดี ทำได้แค่เครื่องเล็ก
เน็ตเองดีใช่ปะ
ก็ดียังไง ไฟภูคานาม ใช้พลังงาน นี่ไงระเบิดไปเลยระเบิด อืม อืม โอ้ย
เน็ต
โอ้ กระเด็น เออ โอ้ย
แม่หนึ่งตัวแล้ว
โอ้ย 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 ลุงมันไล่ ไม่ฉันไม่อยู่เด้อ ไม่อยู่แล้ว เองกลับไปก่อนเลย
ซอมบี้ หรือซอมบี้ที่จะขี่
อาทิตย์
มีคนคิดว่ากากเพราะเวลาไม่เป็นดิ
สม สมละ แพ้ วี ไปด้วย
บ้า
บ้า ยา โดนกูนี่อีกตัวอู้ ไฟดูดไฟดูด ยา เจอโกโก้คัน ของฉันไปหน่อย
ไหน
ตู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  เป็นไงล่ะ
เราอยากเล่นอะไร
ไฟคุกขนาม
ไม่รู้
อื
มันได้แค่หกสิบเองอ่ะกูตั้งเก้าสิบี
ม ว
เกมก็ลงกากก็กาก
วี วี
ไปเลยล่างไปไปตีตามแล้วมั้ง เดี๋ยวลงพวกเราไปก่อน ฉันไม่ได้กากแต่กูไม่กากดีเลยตายฉันเล่นดีจะตายตายก็วิ่ง
เฮีย เฮียเฮีย
ไม่อย่างนั้นเราต้อง
โอ้โหโอ้โหพังพัง
ทำไมแต่ skill นี้มันใช้ยังไงวะ เล่นเล่น
โอ้โห
แต่เป็นฉันตัว
ไปดูกระดูก
มันโคตรดีเลยคลาส
ยา
ห้าสิบ
ว้า
เราเคย
หมายถึงว่าตอนที่
เราเราฆ่าเป็นเราฆ่ายี่สิบสามสิบ
เฮีย
มาเราเล่นเรากันดิ
เออเออ มาเลยไอ้เจ้าบิ๊ก
เดี๋ยวเราเล่นอะไรไม่ใช่อะไร อะไร ลำยังไม่เป็นเลย
เป็นอย่างไรได้
วีมา
ฟาร์มกันก่อนนะ
มาเฮ้ยเดี๋ยวเราดึงมัน มันไม่ต้องฟาร์มอะไรไม่ได้ฟาร์มป่า
โลกแตก
วีมาเรามาตั้งหลักกันนะมาเคลียร์ซิเคลียร์ซิ เล่นเก่งจริงไหมเนี่ยหรือว่าเองเล่นกันแบบ
นะนะ
มันไปนี่แล้วมันไปนี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
นี่ไงสี่ร้อย
โดดเป็นหน่อยอือหืออือหือ
เอาอะไรให้ตาย
โอ้ยโอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ย
แต่เราเล่น
โอ้ย อ้าว
เออ
อ้า
แทงอยู่แล้วเราไม่ได้ตายหรอก
ว เดินกันไปกันมา
แทงอีกที
อ่า
เทลมาว่ะเป็นจีมา
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
วเออ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ดีมีร่ม
อุ้ย ผมตายดิ
เอ็งเล่นอะไรเนี่ย
ยาพวกเรามาเพื่อ อัศวินอมตะ
เอ็งเล่นไม่เป็น
ผู้แสนน่ารังเกียจมาแล
ดูทรงแล้วเอ็งเล่นไม่เป็น้
ว
อะไรมันต้องคอมโบ
บึง
บิงเดี๋ยวเราเล่นให้ดู เล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวเราเล่นให้ดูเออเดี๋ยว
กระโดด
ฮะ
มาวีตามไปตามมา
กดตรงไหนป้องกัน
มาตามเรามา
ไปเล
เราชอบไปเออคอยดูนะ
ย เอ้ย
อ่าจอมันกว้างๆจังวะ
เป็นปรับอ่ะนะ
ไม่รู้ มันเป็นยังไง
ดูดเลือดปะเนี่ยลิน นี่ไงนี่ไงเห็นไหมวีเห็นปะ
อืม
ไม่ตายไม่ตาย นี่ไงเป็นไง
เราก็ช่วยมาแจมด้วยนะ
อืม
เออ เอา
เฮ้ย เฮ้ยต้องการกองกำลังเสริม
เร็ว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  ถอยถอยถอยวีกลับกลับกลับเราเราจะตายแล้วนั่นแหละ
กองกำลังเสริมยกทัพเพื่อเสถียรเสกลูกน้อง
ยังไงวีไม่ เฮ้ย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 
จัดการ ยา
เราต้องอยู่ เราแค้นด้วยเราต้องไม่กล้า
โฆษณามันโฆษณามาไม่มาตลอดเลยยาอืม
ได้ ได้ได้
อืม
ใครเนาะ
โอ้
อะไรเนาะ
ยอืมอ้ามีนาไปจับมันเลยอุ้ยอุ้ยร้อน
นี่ยังคอมโบ
ร้อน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 
เอ้ยเอ็งเอามาหลอดให้ตายเอามาหลอดให้ตายเฮ้ย
ฮะ
เอ็งเอาคอเลนให้ตาย
ไม่น่าละ
ไม่ตาย
นะ
แล้วก็
พยายามให้เอง
ด้วยทั้งที่มันจะตายแล้วก็ขอซ้ำมันอ่ะ
เดี๋ยววี ไปกลับกลับ หนักเห็นไหมไอ้ย่ามันกวนตีนมันอยู่บนหัวแล้วมันก็ช่วยเรียกรัวๆมัน support นี่ไงโดน
เบื่อ
เลียเลยเลียเลย เลียเลยเลียเลยเอาเถอะเอาเถอะเอาเฮ้ยไอ้นี้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอาเยี่ยมเลย เออ
เล่น
ซัมบี้บุกล
เดี๋ยวูเรา โอ๊ย เลียพี่รีบเกิดแล้ว เนี่ยบ้า เสมหะแดก
บ้า
วีวีถอยถอยถอย
นี่ครั้งที่สองแล้วนะ
ถอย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 
ไอ้ซอมบี้
ถอยถอย เดี๋ยวมัน
เอ้า เข้ามาโง่
เราไปฮิววีตามมาเราไปเองเองสู้ไปก่อนเราฮิวเลือดก่อน
ดีละ
เรามาเก็บเลือดไปเก็บเลือดเลยไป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 
คนคน เฮ้ย
มันกำลังมา
แค่แค่โดนไปคนเดียวมันก็
ไปวีลุย
รับไปข้างล่างเลยวะ
อืม ไม่โดนว่ะ นี่โดนโกเลมเอาเลยวีเอาเลย
อืม โอ้ยระเบิด
วีตัวนี้ดูวีตัวนี้
ใส่ระเบิดเลย
เออไปกันไป
เชื่ออะไรไหมเนี่ย
ตายไหมตายไหมตายจะตายตายไหมตาย
คงหัก
ตาย นี่มันตายแล้ว
เออ จบกันแล้วนะครับ เย้
จะอะไร